ครับผมสวัสดีครับเขาทำอะไรกันอยู่ครับ ครับผม เออนี่ครับผมก็ การร่วมแรงร่วมใจกันนะ หลายๆคนอยู่ด้วยครับ
ป้า ลุงเป็นซุปเปอร์แมนหรือเปล่าป้าเปิดไฟไว้ทำไม
เอ้าใส่ไหน ใส่ผู้อื่นบ่ได้ใส่เจ้านี่แหละ
ป้า
ฮะ
ใส่ผู้อื่นบ่ได้ใส่เจ้านี่แหละ
ปิดไฟ
ป้าทางโผล่โผล่เนาะฮะ
ป้าไฟโทรศัพท์เปิด
อ๋อพอดีเปิดไว้ในบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิดเธอกันแป๊บ ปิดแฟลชก่อน
อะไร
อ้าวสองผัวเมียนะสองผัวเมียนะพูดแล้ว
ไอ้เหี่ยว
อ้าวนี่มาเปิดโซ่อยู่บ้านนี่ผ่านกล้องแอซิดเว้ย
เหี่ยว
ยางมันไปหยดใส่หัวป้ามัน
เอามาแล้วมันหาย
อ๋อว่า
มันจะไม่ถึงมา
อ้าว อ้าวรถพงรถพง
มาเลยครับ ไม่เราเดินหน้าแล้วถอยหลังเขาได้ไหมมันมีช่องต้นยางว่างอยู่น่ะ
มันใหญ่เกินช่องหรือเปล่าลุง ต้องดูว่า เออ อ้าว เย้โอ้ยเนาะ โดนพอดีพอดีเลยนะเนี่ยโดนหัวล้านพอดีเลยกล้องแอซิดเปลี่ยน ที่นัทที่นัทพูดอะไรไปเมื่อกี้ โดนเต็มๆเลย
อะไรอ่ะ
โดนมงหัวล้านเลย
ใครใครมงอ่ะ
เนี่ยไอ้นั่นแหละที่เขาหามไปแหละ
อ๋อ แม่ลุงนี่ทำป้าได้ไง
ตอนนี้ก็ เมื่อกี้ก็เดินกิ่งยางไปเพราะว่า มือหนึ่งก็ถือกล้องอีกมือหนึ่งก็ถือกล้องแอซิด แอซิด งายางฟาดหัวล้าน
อะไร
งายางฟาดหัวล้านเสียมือนี่ป้องอะไรกล้องตัวเปียงเปียงอยู่สิ
โอ้เกินเกินไป
งานตัวหม้อตั้งการตูดแล้วนี่ตัวไหม
ตอนนี้ก็โอ้นี่กว้างพอดีนะเอาพอดีล็อกพอดีเลย พอดีล็อกยาง โอ้โห ยางก้อนใหญ่มาก
หัวขาดเนี่ยเป็นบางอย่างอีก
ฮะ
กับการมานอนที่ซ้ำ
ง่ายางมันถือหัวอยู่เนี่ย
เข้าเร็วเข้าเร็ว
เข้าเลย
อ่ะ
ไปทางไหนครับไปทางไหน
มันติดต่อ มันติดตรงนี้ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวังระวัง ระวังระวัง
ตรงมาก่อนตรงมาก่อนตรงมาตรงมา
โอ้โห
มา เอาซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายซ้าย ไปไป
ตรงมากันตรงมากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไป ซ้ายไปซ้ายไป
เอาหนึ่งสองไป เฮ้ย
อาหารหัน เอาตามตามชนชนชน
หน้าชน
ชนชน
ชนแล้วนะเอามาให้สุดก่อน
หน้า หน้าชน
มันชนลง
หน้าชนหน้าชน
นี่นี่มันชนตรงนี้ มันยาวเกินไง
เราจะไปนี้
เราเบี่ยงเบี่ยงซ้ายไปก่อนเบี่ยงซ้ายไปก่อน
อ่ะ
มามา
ขยับหน้าเบี่ยงซ้ายไปก่อน อ้าว
มามามา
หนึ่งสองสามไป
เออ
เฮ้ยไป ไปมึงไปไป
อ้าวอ้าวได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ถอยถอยถอยอ้าวถอย
เออ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ สุดยอดมากๆ อ่ะเรียบร้อย
ที่เก่าเวลาเดิมเลย
ได้ยังเหลี่ยมได้ยังเจ้าบ้าน
ป้าลุงทำอะไรบ้างเมื่อกี้
ร้อน
ได้ยังหน้าบ้านตรงยัง อ่ะถ้าตรงก็วางไป
ได้แล้วมั้งพอแล้วเกรงใจโอเค
ข้างหลังว่าเคลื่อนไหนเหรอ
มันเอียงอยู่นะอะไรกันข้างหน้า
ก็เรียบร้อย
โอเคแล้วล่ะ โอเคโอเค
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
อันนี้
ครับ
ยารีแพรครับ ยาอะไรนะเขาเรียกอะไรหุบครับ
ยากระชับยากระชับ
หยุดหยุด
ยายาอะไรหุบครับ
หยุดหยุด
อันนั้นหุบครับ
หยุด
เป็นสมุนไพรอย่างดีครับเอาไปต้ม
เอ้าเผื่อพี่เพชรอยากไปต้มกินนะ
อะไรเราหลุด
ต้องต้องใช้สองต้นอย่างพี่เพชรยังใช้สองต้นเลย เจ้านี้นะ
เอายารีแพรจริงนะเนี่ย
ของแท้ครับสมุนไพรอย่างดีนะ
ฮะ
ป้ารู้แต่พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
ป้ารู้อยู่ใช่ไหมคะป้า
เฮ้ย มันจะเป็นยางอะไรเพราะว่ากิ่งยางมันปลิวมาพอดี
เต็มหน้าผากป้าเลย
ใช่
ตอนมันหัก
แอดชิดฝากฝากกล้องให้แอดชิด เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้แอดชิดกัน แอดชิด บ่หูซิบบ่
ครับผม
โอ้ยเอาในกล่องตะของนี่ล่ะเต็มเต็ม
ชื่อนี้
อ้อไม่เต็มดีกว่ามั้งกูว่าดิ อ้อไม่เต็มดีกว่า
อันเจ้าเจ้าได้มายกน้ำข้าเจ้าบ่
ไม่ได้นี่ให้บ่นี่
ยางน้ำก้นข้าเจ้าดิ
ง่ายยางปึ้งมาหื้อมาลบอะไรค่านี่ค่ากล่องมันเสียมือบังไว้ก็บ่ได้
เอาโทรศัพท์ข่อยพังบ่นี่
แม่
ขอบคุณทุกๆช่องนะครับที่มาช่วยนะครับผมขอบคุณป้าแตนนะครับที่ตั้งชื่ออ้อเต็มร้อย
อ้อไม่เต็มพี่อ๋อว่า
เต็มร้อยเลย
ครับอ้อไม่เต็ม
พี่อ๋อว่าอ้อไม่เต็ม
เอ้าใครเปลี่ยนชื่อที่ป้าแตนตั้งให้ผมผมไม่รู้ด้วยไปรับเองด้วย เออผมถือว่าป้าแตนตั้งชื่อให้ผมแล้ว
ต้องต้องเทปูนตรงตีนเสาใช่ไหม
ใช่ป้าเอาไว้งั้น
พานพานพานอยู่ตรงแค่ผมนะพานอ่ะ
ต้องยกขึ้นแล้วก็เทปูนนะตรงตีนเสา
แต่ว่า
ยกหาแนวมาห้องก่อน
ก็เอาไว้งี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ก็ต้องขอบคุณลุงพลด้วย
ครับผมนี่หลายๆคนนะครับโอ้
นับคนถือกล้องไหม
รับด้วย
นับด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าถือกล่องก็ซื้อเด้
โมแม่เขายกเรียบร้อยแล้ว
เมื่อ เมื่อกี้เมื่อกี้
เอาของก็ยก
น่าจะสามสิบกว่าคนนะเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะนิกกี้ก็ยกว่าสัน นิกกี้ใช้
กี่คนนะห้าสิบกว่าคนใช่ไหม
โอ้ไม่คิดนะว่าจะยกมาไหวอ่ะ เหลือเชื่อมาก
คนคนหลายสิแหละครับ
โอ้ยจ่าอาร์ตสงสารจ่าไอ้จ่าเอ็มเมื่อกี้ ก้นมันนิดเดียวหลังหัก แกไปยกอยู่อย่างนี้ไง โอ้แล้วมันหนักมากข้างหน้าข้างหน้ามันมีเด็ก
เฮ้ยเดี๋ยวเมฆ เขาเจ้าแล้วเด้เฮ้ย แมนบอแมนบอก็เห็นอยู่นี่
ชัดเจนบาทรัก
ชัดเจน
แอซิดมาจากงานใดบาท
โอ้ยข่อยมาแต่เริ่มแรกถึงด้าจุดจุดแรกพูดอะ
ถ้าตากขาอยู่เลยโอ้ยอย่าไปทายกับตากขาเออเออเอออยู่
ไม่ป้าถามว่าจริงเลยจริงเลย
จริง พวกเจ้าตาสาวแรกเจ้าพวกเจ้ายกที่แรกข่อยมาแล้ว
อ๋ออ๋อใช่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 ได้ยินเสียงได้ยินเสียงลุงบอกชิดมาแล้วชิดมาแล้วว่ะเออใช่ใช่ใช่
ลุงยังบอกอยู่ว่านี่แอดชิดมาอยู่นี่
ขออภัยครับขออภัยครับ
กำลังเดินเข้ามาเขากำลังจะยก
เออแม่นบ่แม่นบ่
ใช่ใช่
เออเห็นบ่แม่สมรพลังยังเห็นเลย
แล้วแม่อยู่ข้างหลัง
ตากขาเพิ่นจะเรียกอายุค่าอย่างเดียวจะไม่ได้ผ้าต้องขาวหมดค่ากะละมังมาอยู่
โอ้เกินไป อยากได้ภาพน้ำข้าเจ้าละติ เออ
นึงก็เอา
ร้อยนึงก็เอา เดี๋ยวเดี๋ยวลงไป
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้
เอา
อ๋อด้วย
เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ
วันนี้วันนี้มันมันวันนี้ตัวอมันดังนะครับ